สติปัฏฐานในการเดินเป็นอย่างไร ถ้าเราพิจารณา ทำความเข้าใจว่า สติปัฏฐานสี่ ที่เกิดขึ้นจากการเดินจงกรม เป็นอย่างไร หรือถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราปฏิบัติ โดยการเดินจงกรมเป็นสติปัฏฐานอย่างไร เราก็ยึดหลักว่าการเดินจงกรม คือการเคลื่อนไหวของเท้า เป็นการเคลื่อนไหวของอิริยาบถ ดังนั้นเวลา มีการเคลื่อนไหวของเท้าเนี่ยแสดงว่า เป็นการเคลื่อนไหวของกาย ข้อนี้ท่านให้พิจารณากาย มีสติเห็นกายในกายก็คือมีสติรู้ในอาการที่กายเคลื่อนไป ก็คือเท้าที่มีอาการเคลื่อนไป รวมทั้งร่างกาย ในส่วนต่างๆของร่างกายที่อยู่ใน อาการที่กำลังเคลื่อนไปด้วย เราเห็นกาย แต่ยังไม่สมบูรณ์ถ้าเห็นกายเท่านี้ยังไม่สมบูรณ์ ท่านต่อเนื่องด้วยว่าให้มีความเพียร ให้มีสติให้มี สัมปชัญญะรู้ใน อาการต่างๆที่กำลัง เกิดขึ้นในขณะนี้ และที่สำคัญก็คือ ไม่มีความโน้มเอียง ไม่มีความโน้มเอียง ในทางที่ชอบหรือไม่ชอบ ผู้ที่ กำลังเดินจงกรม ในระยะเวลาไม่นานเนี่ยก็อาจจะไม่มีประสบการณ์ แต่ถ้าเดินหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ย ก็จะมีประสบการณ์ ว่าอยากจะหยุดแล้ว หรืออาจจะมีความคิด เราเดินรู้สึกว่าเราเดินดี คนอื่นเดินไม่ดี เรากำลังเดินดีกว่าคนอื่นก็อาจจะเป็น ลักษณะความคิดที่ผุดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือว่าไม่ให้มีความโน้มเอียงใดๆทั้งสิ้นให้ใจ รักษาใจให้เป็นกลางไว้ อีกอย่างหนึ่ง ในขณะที่เดินจงกรม เรามีการรับรู้ ทางอายตนะ ทางหูทางตา ทางตานี่ท่านบอกให้สำรวม ไม่ลอกแลกไป ทางหูไม่ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ไม่ฟุ้งไปตามเสียงนั้น ถ้าฟุ้งไปตามเสียงนั้น ท่านอาจจะจัดเข้าอยู่ในประเภทของเวทนาก็ได้ เวทนาก็คือสุข หรือทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ เวทนาเป็นจิตตสังขาร นะ เรากระทบ อาจจะเกิดความเมื่อยล้า อาจจะเกิดความเจ็บ กล้ามเนื้อต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วมันก็สะท้อนมาที่จิต ก็คือมีความรู้สึกเป็นสุข หรือว่าเป็นทุกข์ จึงใช้คำที่กล่าวมาเบื้องต้น เมื่อเกิดอาการอย่างนั้นขึ้นมา ก็ให้สงบระงับ โดยการที่ไม่ต้องโน้มไปทาง ความเบื่อหน่าย หรือว่าความไม่ชอบ เมื่อเกิดความทุกข์ในขณะเดินขึ้นมา ก็ให้ สังเกต อาการที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเอง อันนี้ในเรื่องของจิต ขณะที่เดินจิตก็อาจจะมีความ คิด มีการปรุงแต่งไป ทางด้านต่างๆ ก็ให้รู้เท่าทัน ในจิตที่กำลังที่เขาผันผวนไปในทางต่างๆ หรือว่าอาจจะมีธรรมะผุดขึ้นมา ก็ให้สักแต่ว่าสักแต่ว่ารู้เฉยๆ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาก็ให้ ให้กำหนดรู้เฉยๆ ไม่ต้องไปคิดตาม เวลาเดินจงกรมก็อาจจะมีความคิดเกิดขึ้นมา เวลาเดินจงกรมอาจจะมีอาการคัน ที่ใบหน้าบ้าง ที่หลังบ้าง ไม่ต้องไปต่อต้านเขา มันก็ให้แค่รับรู้เฉยๆ คราวนี้ทำไมท่านจึงบอกว่าให้รับรู้เฉยๆ เพราะรักษาจิตที่เป็นกลางไว้ จิตที่จะเป็นกลางได้ก็ต้องทำความเข้าใจว่า สภาพธรรมต่างๆที่ปรากฏขึ้นมานั้นนะ เป็นเพียงแค่ สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีอะไรที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นได้ เราเดินก็สักแต่ว่าเดิน เราคิดก็สักแต่ว่าคิด ผ่านแล้วก็ผ่านเลย หูได้ยินเสียง ก็สักแต่ว่าได้ยินหรือได้ฟัง ผ่านแล้วก็ผ่านเลย หรือว่าการตรึก นึกคิดต่างๆก็เช่นเดียวกัน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ท่าน แนะนำให้ใช้สติปัฏฐาน เราใช้สติปัฏฐานก็จะได้ประโยชน์แบบนี้ แต่การเดินไม่ใช่เดิน คือเรื่องของสมาธิเนี่ย เดินก็มีสมาธิอยู่แล้วเพราะเรามีใจจดจ่อ แต่มีใจจดจ่อเพื่อที่เราจะประกอบด้วยปัญญา ถ้าหากว่า จิตของเราเนี่ย ท่านแบ่งออกเป็นสามส่วนนั้นในอภิธรรม หนึ่ง จิตที่เป็นกุศลหรือไม่เป็นกุศล หรือว่าเป็นกลางๆสองจิตที่มีคนชักชวนไหมหรือไม่มีใครชักชวน และสามประกอบด้วยปัญญาไหมหรือไม่ประกอบด้วยปัญญา ดังนั้นเนี่ยจิตที่เป็นกุศลเนี่ยจะต้องประกอบด้วยปัญญา เราเดินจงกรมก็ต้องประกอบด้วยปัญญา เรานั่งสมาธิต้องประกอบด้วยปัญญา ต้องพัฒนาทางปัญญา อันนี้ก็เป็นหลัก ในเรื่องของจิตด้วย ในเรื่องที่ เราต้องตื่นตัวรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง จึงจะเกิดปัญญาได้